สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่330กันแล้วนะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ ที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะของหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะคะพระบ้านๆนะท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะเราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะเป็นรายการที่1นะคะ รายการที่1นี้เป็นแผ่นปั๊มนะคะหลวงพ่อโสธรนะคะ แผ่นปั๊มหลวงพ่อโสธรและนี้กว้าง5นิ้วยาว7นิ้วครึ่งนะคะ นี่นะ แผ่นนี้หนูเอา400บาทนะคะ400บาทคุณลูกค้าท่านใด ชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะสวยๆเลยนะ นี่นะคะ หลวงพ่อโสธรนะคะ400บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่2นะคะ2 ถึง 5นี้จะเป็นหลวงพ่อพินะนะคะ รายการที่2นี้เป็นเครื่องรางพระราหูนะคะ เครื่องรางพระราหูหลวงพ่อพินะนะเนื้อผงนะคะอันนี้ พระราหูนะหนูเอา300บาทนะคะ300บาทคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะสวยๆเลยนะ อันนี้เป็นพระราหูนะคะหลวงพ่อพินะ300บาทนะคะเป็นเนื้อผงนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่3เนาะ รายการที่3นี้เป็นเครื่องรางอันนี้เป็นดาวนะคะหลวงพ่อพี่นะดาวมันมี2ข้างนะคะอันนี้หนูเอา300บาทนะคะ300บาทคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะ นี่นะคะ300บาทนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่4นะคะ รายการที่4นี้เป็นเครื่องรางดาวกับเดือนนะคะหลวงพ่อพีนะนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะองค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท สวยๆเลยนะคะอันนี้จะเป็นดาวกับเดือนนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่5นะคะ รายการที่5นี้มันเป็นรูปอะไรไม่รู้นะคะมันเป็นดวงตาหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะคะแต่มันอันใหญ่นะเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะคะ อันนี้หนูเอา300 บาทนะคะเป็นเครื่องรางหลวงพ่อพีนะนะ300 บาทนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ชอบโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่6นะ รายการที่6นี้เป็น เหรียญพระเทศสะโสนะคะ พระเทศสะโสสวยๆเลยนะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะเหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทนะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะ300 บาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่7นะคะ รายการที่7นี้เป็นเหรียญไม่รู้หลวงพ่อเหมือนกันนะหวังเชื่อมนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะ องค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะสวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8นี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ นี่นะ สวยๆเลยนะคะ ชอบโทรมาปิดได้นะคะ องค์นี้หนูเอา350 บาทนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ350 บาทนะคะ ต่อไปนะ เป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9นี้เป็นพระพิฆเนศนะคะ พิฆเนศทองดอกบวบกู่เพชรบูรณ์นะอยู่ใกล้ๆกัน อยู่เพชรบูรณ์นี้แหละนะคะคุณลูกค้า อันนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ350 บาทนะคะ พระพิฆเนศทองดอกบวบนะ สวยๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่10นี้เป็น พระยอดธงอยุธยามันออกสีเงินเงินนะคะแต่มันก็หนักนะ มันเบาๆนะคะ อันนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ ชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะ350 บาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่11นะคะ รายการที่11นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ สวยๆเลยนะ นี่นะคะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ นี่นะคะ400 บาทนะคะ องค์นี้ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่12นะ รายการที่12นี้เป็นพระนากุกำแพงนะคะ องค์นี้หนูเอา300บาทนะคะ300บาทคุณลูกค้าท่านใดนะสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ300บาทนะคะพระนากุกำแพงนะคะสวยๆเลยนะ ต่อไปนะเป็นรายการที่13นะคะ รายการที่13นี้เป็น หลวงพ่อทวดนะคะเนื้อว่านนะคะนี่นะสวยๆเลยนะ องค์นี้หนูเอา350บาทนะคะ350บาท สนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่14นะคะ รายการที่14นี้เป็น พระขุนแผนนะคะวัดดงตาก้อนทองนะคะวัดดงตาก้อนทองนะ300บาทนะคะองค์นี้ สนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ พระขุนแผนนะคะวัดดวงตาก้อนทองนะคะ300บาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่15นะคะ15นี้เป็นพระปิดตาผงคุกรักนะคะสวยๆเลยนะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะองค์นี้หนูเอา400บาทนะคะ400บาทพระปิดตาผงคุกรักนะคะสวยๆเลยนะ400บาทนะคะคุณลูกค้า สวยมากๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่16นะคะ 16นี้เป็นพระท่ากระดานนะคะ เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะ พระท่ากระดานเนื้อตะกั่วสนิมแดงองค์นี้หนูเอา500 บาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะ ชอบโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะ500 บาทนะคะ คุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่17นะคะ รายการที่17นี้เป็นพระปิดตานะคะ หลวงพ่อทับวัดทองนะคะ สวยๆเลยนะ เนื้อสำริดนะคะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ คุณลูกค้านี่นะ สวยๆกันเลยนะคะ ท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ400 บาทนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองนะคะ เนื้อสำริดนะ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่18นะคะ รายการที่18นี้เป็นตะกรุดใบลานบางปืนนะคะ วัดพวงมาลัยนะ อันนี้จะยาว 1.6 นิ้วนะคะ ลงรักปิดทองนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะ อันนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท ตะกรุดใบลานบางปืนนะคะ วัดพวงมาลัยนะ ยาว 1.6 นิ้วลงรักปิดทองนะคะ400 บาท สนใจก็โทรมาปิดได้นะ สวยๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่19นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่19เนาะ19นี้จะเป็นตะกรุดเดี๋ยวหนูเอาออกก่อนนะคะ เป็นตะกรุดมหาจักรพรรดินะคะ ยาว9 นิ้วนะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ยาว9 นิ้วนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะ อันนี้หนูเอา500 บาทนะคะ500 บาทนะคะนี่นะคะ สวยๆเลยนะ อันนี้ยาว9นิ้วนะคะคุณลูกค้า500 บาทนะคะ สนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะสวยๆเลยนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายนะคะเป็นรายการที่20นะคะ รายการที่20นี้เป็นพระร่วงยืนนะคะเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะ อันนี้หนูเอา400 บาทนะคะ450 บาทนะคะไม่ใช่400 450 บาทนะคะองค์นี้ พระร่วงยืนเนื้อตะกั่วสนิมแดง450 บาท คุณลูกค้า ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะของ EP ที่330นี้นะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะ คุณหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะผ้าบานๆนะคะท่านใดสนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้ผ้าสวยๆไปครอบครองนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ